There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชา ตามล่าเอลิสในตู้เพื่อโอกาสอ่าเอลิสและก็ลุยเจินนะครับผมจะมาเปิด สอง ไอ ดี นะ ไอ ดี เอเลนเกอร์แม็ก แล้วก็ ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่สามนะครับผม ก็เปิดด้วยตั๋วกาชานะครับ เพราะว่ารูบี้มีไม่พอนะครับ ก็ต้องรอรีลีกก่อนนะครับผมอ่าใน ไอ ดี นี้เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสาม ใบนะครับ ส่วน ไอ ดี ไอ ดี ประจำนานเลเวลสามเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ใบเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาสุ่มมานะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ก็แอบคาดหวังเล็กๆน้อยๆว่าจะได้ครับผม <laughs> คืออยากได้จริงๆนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยขาด damage ธาตุไฟนะครับผม ขาด damage ธาตุไฟ ที่จริงว่าจะปั้นรีวายแหละ แต่ว่าพอคิดดูก็จะปั้นเอลิสมากกว่า ถ้าเกิดว่าได้นะ ตอนนี้กบ ultra ผมเก็บได้ประมาณ สิบเจ็ด ตัวแล้วนะครับผม ก็อีกแปดอีกสามตัวเองก็หาได้อยู่นะครับ มาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะ ไม่ต้องรีลาอย่างสิ้นครับผม ลุยกันเลยดีกว่า มาครับผมรอบแรก อยากได้เอลิสมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เอลิสมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแหละนะ เอลิส โอ้โห โคนี่ ตัวนี้เนี่ยเอาไปเป็น พี หนึ่งร้อย พี หนึ่งร้อย ได้ครับ แต่ว่ามันก็ปั้นยากนิดหน่อยแหละนะครับ โอเค รอบที่สองเลย เปิดแบบไม่รีรออะไรทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็ส่วนกีแลนนะครับผมก็ยัง โอ้โห เดนนิสตัวนี้อีกแล้วนะครับผม กีแลนเนี่ยผมเก็บได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยมาเปิดให้ดูแล้วกันว่ากีแลนเนี่ยผมได้เท่าไหร่แล้วนะครับ คือ ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี ผมเนี่ยมันก็เปิดได้เท่าๆกันเลยนะครับ กีแลนนะครับ เก็บได้ตัวเท่าๆกันเลยนะครับผมเอาตัวยัดแต่ละตัวใส่ด้วยกัน อืม เวลร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้ถ้าเราถ้าจำไม่ผิดประมาณหนึ่งสิบสองตัว โอ้โห เมอร์รี่ โอ้โห เมอร์รี่ เมอร์รี่ตัวโปรดของพี่กรณ์สุดนะครับผม และตัวโปรดของผมคืออะไร แน่นอนครับ คงจะเป็น อ่า ตัวไหนวะ ลืมแหละ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้เปิดนานแล้วนะครับผม อาจจะเป็นพวกตระกูลบาวนะครับ โอ้โห โคนี่ควีนมาร์กลูก ตัวนี้ผมได้แล้วแบบว่า ทำไมไม่ไม่ได้ ทำไมผมไม่ได้เดือนนั้นวะ จะเอากบนะครับ <laughs> ประมาณนั้น โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเปิด อ่า กีแลนให้ดูนะว่าผมได้กี่ตัวแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสามตัวแล้วนะคุณผู้ชม ขาดอีกแค่เจ็ดตัวเองนะครับ โอ้โห ถือว่าไปไกลมากเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ส่วน <laughs> กบไฮเบอร์ก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ อีกประมาณแสนเจ็ดผมคิดว่าน่าจะถึงแหละ ถ้าผมขยันนะครับ ขยันเล่นนะ ขยันเล่นขยันตีเลยแบบนี้นะครับ ส่วน guild war รอบนี้ก็ น่าจะชนะได้แหละมั้งถ้าเกิดว่าเขาไม่ตีป้อมแรกให้ตีป้อมให้ไปศูนย์นะครับ อืม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไอ ดี เวลตำนานดีกว่านะครับ ไปสุ่มตั๋วต่อนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็มาเปิดที่ ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่สามดีกว่านะครับผม โอเค มาครับ มีอยู่ตัวกาชาเนี่ยมีอยู่ประมาณ รู้สึกว่าจะเท่าไหร่นะ ประมาณ ยี่สิบ ใบเป๊ะๆได้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มนะ ไอ ดี นี้ก็ต้องการเอลิสเช่นเคยครับ เพราะว่า คือ damage ธาตุไฟผมไม่มียกเลิกอมตะเลยนะครับ บาวไฟผมไม่มีนะสำหรับ ไอ ดี นี้ถ้ามีเนี่ยผมจะปั้นแน่นอนนะครับ เอามาแทนบาวสิบสามนะครับ ประมาณนั้นหรือว่าจะเอามาแทนมูลหมอดูก็ได้นะครับ ส่วนคิงเนี่ย คือเสียดายที่มันมีมันไม่มียกเลิกอมตะนะครับ มันมีแต่ อ่า sunflower ของมันนะครับ อัญเชิญทักษะนะครับผมอัญเชิญอัญเชิญอ่าอัญเชิญดอกไม้ยักษ์อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่มียกเลิกอมตะนะ โอเค ไม่รีรออะไรทั้งสิ้นครับ โอ้โหสำหรับไอดีนี้ก็จะเลเวลตำนานเลเวลที่สี่แล้วเหรอเนี่ยทำไมไวจังเลยนะครับ สงสัยผมเล่น ทุกวันแหละ คือผมเล่นทุกวันนะไอดีเนี้ยผมเล่นทุกวันครับ ทั้งสเต็ปพิเศษ พี วี พี พี วี พี เนี่ยบางครั้งก็ไม่เล่นบางครั้งก็เล่นครับผม แต่ว่าก็บางก็อาจจะถี่เล่นถี่ๆแหละ โอ้โห มูลนักข่าว เอาหัวใจมาให้ใครเนี่ย เอาหัวใจมาให้เอลิสใช่ไหมโอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมเริ่มเลยดีกว่านะ มา มาครับผม มันต้องได้แล้วแหละจังหวะเนี้ย คือมันต้องได้อะนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว แต่ก็เดี๋ยวค่อยเปิดเอารูบี้แล้วกัน โอ้โห เอเรดแคปเอ็ดเวิร์ด โอ้โห ธีมสีแดงมาหมด ทำไมไม่เอาธีมสีแดงที่มีเอลิสล่ะ โอ้โห น้อยใจนะเนี่ย น้อยใจนะเนี่ย เหมือนเดิมครับ ไอดีนี้ก็รูบี้ไม่พอนะครับผมก็ รอรีลีกเหมือนกัน เอาง่ายคือสาม ไอ ดี นี้นะครับ ผมจะสุ่มแน่นอน ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่แปด ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่สามนะครับ โอ้อาริส เอลิสหรือว่า ไอ ดี ตำนานเลเวลที่สาม ไอ ดี อ่า เอาใหม่ ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่แปด ไอ ดี เลเวลตำนาน ไอ ดี ที่ ไอ ดี เลเวลตำนาน ไอ ดี ที่สามนะครับ แล้ว เอ้ย ไม่ใช่สิ โอ้โห ผมพูดอะไรหูเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่ยี่สิบแปด แล้วก็ ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่สาม แล้วก็ต่อด้วย ไอ ดี เลเวลตำนานเลเวลที่ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ ไอ ดี เอเลนเกอร์แม็กครับผม ไทเกอร์นักชิม โอ้ my god ไม่ได้เลยอ่ะนะครับ สี่ ไอ ดี เอ้ย เปิดมาหลาย ไอ ดี เลยมันไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย แม่เจ้า มันก็เกินไปแหละเนาะคุณผู้ชม สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ บอกไว้เลยว่าสุดจริง เปิดไม่ได้ตัวดีก็ไม่ไม่ปั้นละเอาง่ายๆนะครับ มีกะมีกบอันตราอยู่สิบเก้า ยี่สิบเก้าตัว คิดเอาละกันนะ <laughs> คือแบบโอ้โห ผมเกลือมากจริงอะนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับ อ่า ไอ ดี นี้นะ สิบสอง ตัวนะครับ อุ้ย แสดงว่า ไอ ดี เอเลนเกอร์แม็กผมเนี่ย ไปก้าวไกลก้าวกระโดดกว่า ไอ ดี อื่นนะเนี่ย เพราะว่า ไอ ดี อื่นๆของผมเนี่ยมีอยู่ สิบสอง มี สิบสอง มี สิบสอง ตัวประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่า ไอ ดี เอเลนเกอร์แม็กเนี่ยมีอยู่ สิบสาม ตัว มีอยู่ สิบสาม ตัวนะกิแลนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา พี พี ปิดท้ายดีกว่านะครับผมแบบคลายเครียดคลายเครียดอะไรประมาณนั้น แล้วก็อยากจะขึ้นเพชรหนึ่งด้วยสำหรับ ไอ ดี นี้ เพราะว่าถ้าขึ้น ไอ ดี เพราะว่าถ้าขึ้นเพชรหนึ่งเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยจะรับ ruby ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ruby อืม มันก็ตาม มันก็เหมือนกับความปรารถนาเล็กๆน้อยๆนะครับ Let's go ครับผม มี ruby อยู่หนึ่งร้อยหกสิบ ruby ถ้ายืนเพชรหนึ่งได้ก็จะได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหม ก็จะเหลือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ruby ซึ่ง ruby ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ผมว่าจะเอาไว้เปิดเดือนหน้า แต่ว่าพอคิดดูอีกทีแสงมืดตัวเก่าก็จะเอากลับมาขายอยู่แล้ว มันก็เป็น มันไม่ใช่ตัว limited เราก็ค่อยเปิดหาทีหลังก็ได้ แค่ใช้เวลานานหน่อย แต่ collabo พวกนี้เนี่ยมันใช้เวลาแบบเยอะ มัน มันแค่เอามาเดือนนี้ก็คือพอเลยครับ มันแบบว่าไม่เยอะอ่ะ คือมันเอามาแค่เดือนเดียวก็ไม่ ไม่เอามาขายอีกแล้ว ประมาณนั้น โห ทีมผมโดนที่มาริโลนอะไรต่างๆ โอ้โห เรียบร้อยครับ เจสสิก้านะครับ เจสสิก้า อามาเทเลสึนะครับผม ฮิมาวาริตัวเกียนนะครับผม ผมสู้ไม่ไหวอ่ะ อันนี้จริงนะครับ ถ้าผมมียกเลิกอมตะนะ damage ผม ตัว damage สามธาตุผม แบบว่าพวก damage ธาตุไฟธาตุไม้ผมมียกเลิกอมตะนะ มันจะสบายดีกว่านี้อีกนะครับ แต่ทีมผมมันไม่ มันไม่มียกเลิกอมตะอ่ะดิ เสียดาย เสียดายแค่ตรงนี้แหละนะครับ โอ้โห รอบแรกก็แพ้ละ ดูทรงแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย อือหือ แม่เจ้า เกินไปว่ะ โอเค ผมแพ้แล้ว ผมแพ้แล้วกันนะ เกียร์เขาน่าจะดีนะ เลเวลแค่ ยู สี่สิบห้า เอง โอ้โห เกียร์เขาก็ดีมากเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไป ถึงแม้ว่าเราจะเกียร์ไม่ค่อยดี แต่เราก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่าเราเป็นสายฟรีแล้วก็สายอดทนยังไงล่ะ <laughs> เราเคลียร์คริสต์มาสแค่นั้นแหละครับ บอกเลยว่าถ้าได้กระดิ่งเยอะมากๆเนี่ย ไอดีนี้จะสามารถต่อกรกับไอดีที่มีเกียร์ดีๆได้เลย คือตัวก็โหดอยู่แล้วนะ เกียร์ก็ดีแล้ว เกียร์ limited นะครับ โอเค ลุยกันเลยครับสำหรับรอบนี้ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้เดาก็น่าจะชนะแหละ เพราะว่าทีมเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ โดนอาวิชิผมก็ไปก็ตายหมดแล้วนะ เอลิส คิโยทากะ ไอไอดีผมมาช่วยหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ไอไม่ใช่ โอเค เปี้ยง โอเค เรียบร้อยครับผม รอบนี้ชนะไปแบบ no item เลยนะ มา เฮ้ย อาจจะมีโอกาสขึ้นเพชรหนึ่งได้นะ บอกตรง ไหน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 ขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิ อันที่จริงนะครับคุณผู้ชมผม จากจะสุ่มลูเดียสและก็เอลิสมาก แบบว่าตู้นั้นแต่ว่ามันยังไม่มาไงมันมาประมาณวันที่ยี่สิบสาม ประมาณวันที่ยี่สิบสามครับมันถึงจะมาตู้กาชาเพิ่มโอกาส ลูเดียสและก็เอลิส แต่ที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่า พอจบมันอาจจะไม่มีเพิ่มโอกาสแล้วก็ได้ มั้งนะเพราะว่ามันจบประมาณวันที่เท่าไหร่นะผมขอดูกันนะ จบบัฟประมาณวันที่ยี่สิบห้าเอ้ยหรือว่าจะมีอีกประมาณท้ายท้ายเดือนประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเออก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่จะเพิ่มโอกาส จับคู่เอลิสและก็ลูเดียสนะครับแล้วก็อาจจะมีล็อกซี่กับลุยเจอด้วยแล้วก็เพิ่มโอกาสเกียร์เจ็ดดาวสามชนิดนะครับผม ถ้ามีเนี่ยก็ อาจจะเปิดหรืออาจจะไม่เปิดก็ได้นะสำหรับไอดีนี้ โอ้โห ผมว่านะผมน่าจะแพ้ว่ะผมกดผมคิดยังไงวะ ผมคิดยังไงเนี่ยถึงจะมาสู้กับไอดีนี้ที่มีอามาเทระสึแม็กเหมือนกัน แต่ก็ต้องสู้แหละนะครับแต่ก็ต้องสู้เพราะว่าบางครั้งนะครับคนที่มีตัวดีๆเนี่ยอาจจะมีเกียร์ไม่ดีก็ได้เหมือนเช่นไอดีผม แต่มันก็มีส่วนน้อยแหละนะเพราะว่าบางคนก็ได้แบบได้จากได้ตัวดีจากตัวกาชาแล้วก็เอาทุ่มรูบี้เนี่ยไปสุ่มกับเกียร์ อย่างเช่นทีมนี้ไงล่ะ <laughs> อย่างเช่นทีมศัตรูไงล่ะโอ้โหแม่เจ้า แม่เจ้าดามิชี่ทีมเขาโหดเกินไปแล้วนะครับ โอเค โอ้โอ ได้อยู่ครับได้อยู่เพราะว่าทีมผมมีดามิชี่เอาไว้กอล์ฟดีๆนะครับแต่ว่าทีมเขาก็มีดามิชี่ไว้กอล์ฟดีๆอยู่เหมือนกัน โอ้บาวโยมิผมโดน cooldown อ่ะผมโดนอ่าหยุดศัตรูออกไปจากการชั่วคราวแต่ว่า ไม่เป็นไรครับเรามี combo ตัดแร่ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยตัวไม่ได้มันก็ไม่มีผลอะไรกับทีมเราแล้วนะ โอเคพยายามยื้อครับผมทีมผมเนี่ยจะเป็นสายยื้อคือทุกทุกไอดีผมเนี่ยมันจะเป็นสายยื้อมากกว่านะ ทุกไอดีที่ผมเล่นมาทั้งทั้งห้าไอดีเนี่ยจะเป็นสายยื้อมากกว่า โอเค คือมันมีแต่ combo ตัดแร่ไงมีมูลดุริยางอะไรแบบเนี้ยนะครับบอสจระเข้บาวไฟประมาณนั้น ริวดูเดียสโอ้โห โคนี่พลันชิปไม่น่าจะสู้ไหวอ่ะ เดี๋ยวลองเอาทีมนี้ดูแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะเลเวลตำนานเยอะเอ้ย <laughs> ผมไม่น่าจะคิดผิดว่ะเพราะว่าเลเวลแบบเนี้ยตัวแบบเนี้ยเกียร์เกียร์น่าจะโหดนะครับให้สันนิษฐานไว้เลยนะว่า คนเลเวลตำนานที่มีแบบตัวตัวไม่ค่อยดีหรือว่าตัวที่ไม่ โอ พี มากเนี่ยส่วนมากเกียร์เขาจะดีครับ ผมรับประกันเลยแหละมั้ง <laughs> มีโอกาสมีโอกาสเป็นแบบเยอะมากอะยกเว้นคนที่แบบแค่ติดตัวตลกแบบว่าปั้นตลกตลกแล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรมากมายในการเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมเริ่มละเริ่มละชินโนสเกะผมชินโนสเกะทีมเขาคือแบบเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วโอ้โหโอเค พัดเลยแล้วกัน โอ้โอ บาวศูนย์หนึ่งผมไปดันหน้าป้อมได้ แต่ว่าทีมผมก็ยืนไม่ทันเอ้ยทันอยู่มั้งเนี่ยโอ้โหแต่ว่าโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้โอ้โห ผมว่าได้ไงผมว่าแล้วผมว่าแล้ว เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมผมการันตีได้เลยว่าทีมเขาจะโหดมากเกียร์เขาจะโหดมากครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมโอ้โห รอบนี้แพ้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกียร์นะ ผมเล่นในลีกแถวๆนี้นานมากนะคุณผู้ชมจนผมสามารถเดาได้เลยว่าเกียร์แบบเนี้ยคือคนแบบเนี้ยเขาจะมีเกียร์โหดมากครับแนะนำเลยนะว่าจะไปอย่าไปตีทีมที่แบบว่าตัวไม่ โอ พี ปั้นตัวที่ไม่ โอ พี แบบเนี้ยแนะนำนะอย่าเพิ่งไปตีดีกว่าถ้าเกียร์เราไม่ถึงตัวเราไม่ถึงเนี่ยครับ <laughs> มันจะเป็นแบบผมนี่แหละ ขนาดเกียร์ผมดีเลยนะแบบว่าดีแบบโอเคเลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะยังแพ้นะครับ อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับ คาริสนัซึมิซากุระไม่ไหวเจอเจสสิก้าแสงด้วย อินุยาชะดันหน้าป้อมทีเดียวคือปึ้มเลยแหละนะฮะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอุ้ยแต่ว่าอามาโยมิดัตสาม combo สุดยอดอะ โอ้โหมีแต่ทีมถึกๆอ่ะคุณผู้ชมคิดเอาละกันนะมาลองดูกับทีมนี้ละกันนะ ต้องขออนุญาตตีนะครับผม <laughs> คือลีกนี้ตีทีมไทยได้สบายคือตีทีมไทยเลยอะนะ ผมไม่ค่อยได้แจกแต้มเท่าไหร่เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แข่งขันอะไรมากมายนะครับที่จะแจกแต้มได้ฟรีๆคือผมก็จะต้องตีแข่งขันด้วย ไม่งั้นทีมไม่งั้นอ่าแรงผมมันจะตกไปที่เพชรสองเพชรสามอ่ะ <laughs> ก็เลยต้องตีทีมไทยด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นนี่คือเหตุผลของผมนะ โอเคครับ มาเลย let's go ครับผม รอบสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าดาวิชีก๊อปได้ไหมดาวิชีก๊อปได้อยู่ น่าจะก๊อปได้แหละมั้งเพราะว่าเห็นก๊อปมาเป็นพือเป็นพืออยู่ มาฮะเรียบร้อยลูเดียสลูเดียสของเขาก็ออกปฏิบัติการได้ดีแต่ว่าทีมผมเนี่ยเป็นสายถึกไงสบายสบายอยู่แล้ว เรียบร้อยฮะโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการ พี พี นะ อ่าก็ชนะสามเอ้ยชนะสามแพ้สองอ่ะถูกแล้วถูกต้องแล้วนะครับ เสียดายที่แพ้ตัวกิเสียดายที่แพ้เกียร์เกียร์ทีมดีๆนะครับผมเออประมาณนั้น โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาสุ่มกาชาเพื่อโอกาสได้รับอ่าเอลิสและก็ลุยเจนนะครับกำลังจะพูดว่าอ่าลูเดียสแล้วก็ลุยเอลิสเลย พิมพ์ผิดพูดผิดนะครับเป็นเอลิสแล้วก็ลุยเจนเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซาโยนาระบ๊ายบายครับผม